นี้เหมือนที่คุณครูพิรศักดิ์บอกเมื่อกี้นะครับ วันนี้ขอแสดงความยินดีกับ เด็กนักเรียนนะที่ได้รับรางวัล นะ มีรางวัลอยู่3ประเภทนะที่เรามอบให้กับทางนักเรียนไป นะส่วนของผอ.เนี่ย ตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าจะมอบให้กับทุกคน แต่เนื่องจากว่า ปีนี้เป็นปีเริ่มต้นนะก็เริ่มคัดเลือกในห้องเรียนก่อนนะห้องเรียนละ1คน ก็ลำบากใจเนื่องจากสถานการณ์โควิดซึ่งเป็นเหมือนกันหมดทั่วประเทศไทย นะครับที่เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็ดำเนินการเป็นแบบนี้นะครับ ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในช่วงที่โควิดระบาดในช่วงที่สถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ เหตุการณ์อะไรต่างๆมันเกิดขึ้นอย่างมากมายท่ามกลางความเห็นแก่ตัวท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพทางวัตถุเพิ่มมากขึ้น นะผอ.และก็คุณครูทุกคนก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าเรายังรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมที่ดี ของประเทศ เป็นหลักนะครับรองลงมาก็คือของชุมชน ให้มันอยู่คู่กับประเทศชาติให้มันอยู่คู่กับชุมชนต่อไปนะ ก็หวังว่านักเรียนคงจะตั้งใจเรียนนะเป็นเด็กดีของสังคมเป็นเด็กดีของพ่อแม่เป็นเด็กดีของคุณครูต่อไปนะครับ ถ้าหากว่า นักเรียน มีอะไรที่ติดขัด นะเกิดปัญหาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวปัญหาส่วนรวมปัญหาของครอบครัวนะให้เดินเข้ามาปรึกษาหารือกับคุณครูได้ทุกคนนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอให้เป็นเด็กดีต่อไปนะครับ ขอบใจทุกคนครับที่ตั้งใจฟัง
กันวันนี้ เก็บเอาเสียงดนตรีให้วันที่เหงา
เก็บความอบอุ่นไว้เพื่อคืนหนาวอย่าให้หายไปกับเวลา
วันนี้ยังมีความหมาย ให้หัวใจที่ยังใฝ่หา ความรักมากมายมากับสายลมพัดพา
จะไขว่คว้าด้วยใจเดียวกัน เราทำดีด้วยหัวใจ วันสดใสยังมีร้อยพันหมื่นวัน เปิดใจเธอ เจอกับฉัน เก็บเป็นวันพิเศษวันนี้ เราทำดีด้วยหัวใจ วันสดใสยังมีร้อยพัน วัน เปิดใจเธอ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มันทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่